อัปเดตหมู่บ้านพร้อมขายวันนี้ค่ะ ข้ามไปฝั่งโรงเรียนสิรินธรหมู่บ้านศิวรัตน์10บางแขมสำหรับใครที่ตั้งงบไว้จะซื้อบ้านราคาล้านกว่าบาทต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เราเอาใจคนที่มีงบไม่เยอะผ่อนเบาๆเริ่มต้น 6,000 บาทต่อเดือน เหมาะสำหรับคนมีบ้านหลังแรกค่ะ ไปค่ะ ไปชมในบ้านกันนะคะโรงจอดรถนี้เราสร้างให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ จากเดิมไม่มีพื้นที่ส่วนนี้ค่ะ บ้านหลังนี้พื้นที่ 24 ตารางวา ฟังก์ชันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ รองรับทุกไลฟ์สไตล์ ห้องน้ำเราปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมด พร้อมติดตั้งสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทุกชิ้นค่ะ ห้องครัวเราสร้างขึ้นมาให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เดิมบ้านไม่มีพื้นที่ส่วนนี้ค่ะ เราปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ ต่อไปเราไปชมชั้น 2 กันนะคะ นี่คือห้องน้ำชั้น 2 ค่ะ เราปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดพร้อมติดตั้งสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทุกชิ้นค่ะ ด้านบนจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ ทุกห้องนอนนะคะ จะมีกระจกกว้าง สามารถเปิดรับลมได้เย็นสบายค่ะ ห้องนอนใหญ่ของบ้านนี้นะคะ จะมีระเบียงให้ออกไปยืนรับลมได้แบบนี้เลยค่ะ สนใจนัดชมบ้านได้นะคะ ขอบคุณค่ะ